สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
ช่วงนี้ Mega Moto นะครับก็จะปล่อยของนะครับ rare item ให้กับคุณผู้ชมหน่อย
เยอะมาก
แล้วก็ไปหมดเลยนะ
โอ้ไปหมดเลยแล้วแต่ละคันก็สายไหมกันทั้งนั้นเลย
BMW 1602 เห็นไหมที่ผมบอกว่าทำมาเป็นล้าน
โอ้โห โอ้โหนั้นคิวน่าจะเกิน 7-8 คิวไปแล้วนะ
ใช่ราคาอยู่ที่
69,000 แล้ว 99,000
699,000 ผมบอกเลยสายไหมติดจองไปแบบโหมีคิวซ้อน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 ทำไมไม่ได้ผมทำไมไม่ได้ผมโอ้โหโทรกันเต็ม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมบอกแล้วนะครับว่า rare item คือ rare item จริงๆวันนี้จัดมาให้อีกแล้วโอ้โหมัน
ใช่แล้ว
rare item ยังไงครับคุณก๊อฟคุณอุ้ม
โอ้โห
ดูออร่าก่อน
คือแค่เอา
ดูออร่าก่อน
ยังไม่ต้องพูดถึงสเปคของเขาเลยกันนะเอาแค่ part รอบคันตอนนี้
ดูก่อนแค่ part แค่ล้อตรงแต่งตรงยุคเนี่ยหาจากไหน
ใช่
ดูก่อนนะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้า Benz นะครับ W202 ฟังรหัสดีๆนะ
ครับ
C280 รถแท้ๆไม่ใช่รถย้ายของ
ใช่
และต้องบอกว่ามีแค่ไม่กี่คันในเมืองไทย
โหหายากมากแน่นอน
มันคือท็อปสุดแล้ว
มันคือท็อปสุดของรถบ้านแล้วเพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันจะกลายเป็นตระกูลแบบพวก
ใช่
C
AMG พวกใช่พวกรหัส2ตัว
AMG อะไรพวกนั้นไปเลย ใช่รหัสเลข2ตัวที่เป็น High Performance ไปเลย
ใช่นี่คือท็อปสุดของซีดานตัวนี้แล้วนะ
ใช่แล้วท็อปสุดแล้ว
และมันน้อยอย่างที่ผมบอกไปรถคันนี้เป็นปี
ใช่
97 ไม่พอ รถมือเดียว
มือเดียวเลยแล้วก็ <coughs> คือเจ้าของเนี่ยเขาโอนให้ไม่มั่นใจว่าลูกหรือภรรยา
ใช่
ก็คือเอาในไอเป็นว่ารถคันนี้ก็คือมือเดียวยามาก็มีการโอนให้ลูกหรือภรรยาแค่นั้นเอง
ใช่ นามสกุลเดียวกัน
ใช่นามสกุลเดียวกันด้วย
โอ้โหลองคิดดูดิ เหมาะไหมครับที่จะเก็บสะสมและใช้งานได้จริงด้วยไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ ครับ
มาชมสภาพภายนอกของเธอกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมเลยเริ่มข้างหน้าเนี่ยครับผมโลโก้ดาวลอยของเขานะนี่ตัวสปริงเกลียวยังคงใช้งานได้ปกตินะครับดาวลอยเขาสวยงามเลยกระจังหน้าบอกเลยว่าโครเมียมเงาสวยงามมากๆตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอเลยนะครับผม
ครับ ครับ
ทะเบียนเป็นพพานยอยักษ์1344กรุงเทพมหานครแอบสวยนี้ให้กับรถไปเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าคือเลขนี้มันเป็นเลขหมวดพยัญชนะแรกหลังจากที่เขาเปลี่ยนเป็นพยัญชนะคู่อย่างนี้นะ
ครับ
ก็บอกเลยนะว่าตัวแรกกับตัวสุดท้ายของหมวดเนี่ยคุณก็เล่นกันเยอะอยู่นะ
ครับ
ครับผมนี่เลนส์ไฟหน้าก็สภาพใสสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ reflector ในโครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับ
ครับ
ตัวเลนส์ปัดไฟหน้าตัวที่อันนี้มีมาให้นะครับผมว่าแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะลองไล่ระบบกันดูนะครับ
ครับ มีเลนส์ปัดไฟหน้าอย่างนี้มีตัวปัดไฟหน้าอย่างนี้ก็เป็นสเปคนอกสิ
นี่มีมาให้
ลืมบอกรถคันนี้เป็นสเปคนอกนะครับ
ใช่เป็นตัวนอกด้วยนะครับผมไม่ใช่สเปคไทยนะครับผมแล้วก็ตัวคิ้วโครเมียมใต้ไฟนี่เงาสวยงามเลยนะไฮไลท์สุดๆเลยต้องบอกว่าตั้งแต่ผมรีวิวคันนี้มาหรือแม้กระทั่งแบบเราเสพรถรุ่นนี้มานะ
ใช่ ครับ
คันนี้คือคันแรกที่ผมเห็นเป็น Lorinser
ครับ
เพราะปกติที่เราเจอมันมักจะชอบเป็นแบบพวก part AMG อะไรอย่างนี้ไปนะอันนี้เป็น part Lorinser บอกเลยว่าหายากมาก
ของแท้เลยนะครับ
และที่สำคัญคือของแท้ด้วย
ครับ
ต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมถ้าฟังจากเจ้าของรถมาอธิบายมาไม่ผิดเนี่ยเขาบอกเขาได้เนี้ยติดรถตั้งแต่วันที่เขาป้ายแดงเลยเหมือนเขาสั่งสเปคนอกมาแล้วนึกออกนะในยุคนั้นมันจะสามารถสั่ง custom เหมือนแบบเฮ้ยฉันอยากได้
ครับ
Lorinser Edition ก็นำเข้าทั้งคันอย่างนั้นมาเลยโดยผ่านแบบระบบนะวันนั้นแล้วกัน
โอ้โห นี่คือแต่งออกจากโรงงานมาแบบนี้เลย
ใช่เพราะว่าคือเจ้าของเขาเปิดรูปให้ผมดูอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือเขาอ่ะเป็นแบบเขาต้องใช้คำว่าเป็นแบบถ้าจะเป็น Lorinser complete เพราะ
ครับ
อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้เป็นล้อ AMG แท้2ชิ้น
ครับ
แต่ในรูปที่เจ้าของเก่าให้เขาให้ผมดูอ่ะเป็นล้อ Lorinser นะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นแพ็กเกจ Lorinser มา
ใช่แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของเขาแบบคงเบื่อ
โอ้โห ครับ
ก็เลยไปหา AMG มาใส่นะครับผมก็ทำให้รถมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเพราะว่า Lorinser ปกติมันจะเป็นลายตันๆใช่ไหม
ครับ
พอเป็น AMG 2 ชิ้นแท้นะล้อแท้นะก็ทำให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วด้วยนี่จานเนี่ยนะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับผมนี่ปั๊มเบรกคาลิปเปอร์เป็น
ครับ
AMG มาด้วยนะก็บอกเลยดูสปอร์ตดูดีมากๆแถมระบบเบรกดีมากเลย
ได้ล้อ AMG ไม่พอ ดันได้ปั๊ม AMG ไปอีก
นี่จานด้วยจานซ้อร่องเป็นรูแบบนี้
โอ้โห ตายแล้ว
บอกเลยว่า280ต่อให้แรงแค่ไหนเจอคาลิปเปอร์เบรกปั๊มเบรกชุดนี้โอ้โห
ครับ
จานเบรกนี้อยู่แน่นอน
ครับ
แถมได้ความสวยของเขาด้วยนะ
ครับ
ด้านข้างต่อนี่พี่ก๊อฟปกติ part ที่เราบอกที่เป็นอาจจะเป็นพวก AMG หรือเป็นอย่างอื่นเราจะเคยเห็นครีบงี้ปะล่ะ
ครับ
นี่เป็นของ Lorinser แท้เช่นกันนะครับผมเป็นไงโห part เขาแบบตรงยุคมากๆใช่แล้วก็
โอ้โห โอ้โห โคตรหล่ออ่ะ ผมบอกเลย
ใช่ก็แล้วนี่ Elegance แท้ด้วยนะครับผมโครเมียมด้านข้างแนบสนิทเงาสวยงามเลยนะ
ครับ
ข้างบนที่เป็นตัวสีดำดำนี่เห็นไหมโหบอกเลยว่าดูดีมากๆสวยงามเลยนะครับผมแล้วดูสีแม้กระทั่งสีฟิล์มเขาสิเป็นไงบอกเลยว่าทำรถใส่ใจมากนะสีเขียวแบบนี้บอกเลยว่าโคตรหล่อ
ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับขับเข้างานไม่อายใครเลยนะครับ ถ้าเกิดมี meeting เนี่ยขับเข้าไปเลยครับ นี่คือของแปลกด้วย
เอาจริงๆนะพี่ก๊อฟขับแบบนี้เข้างานไม่อายใครแต่ทันทีที่คุณผู้ชมเปิดกระโปรงหน้ารถอ่ะ
ครับ อ่า
คนที่เล่นรุ่นนี้เหวอ
อ่า
มันมายังไง M104 ตัวนี้
อ่า
ก็บอกเลยแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบโชว์เลขตัวถังได้เลยนะเพราะรถแท้ด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
นี่ด้านหลังเขาก็ล้อแม็ก AMG ไซส์2ชิ้นนะครับผมสภาพล้อแม็กเขา สวยงามมากๆเช่นกัน และดอกยางนี่พร้อมใช้งานเลยครับ
มาต่อกันที่ฝั่งด้านซ้ายกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่เลนไฟใสสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผม reflector ข้างในก็ชัดเจนอยู่นะครับผมแล้วก็มีตัวปัดไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับผมก็ลองไล่ระบบกันดูนะ
ครับ
แล้วก็ตัวโครเมียมใต้ไฟเงาสวยงามนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกด้วยฝั่งนู้นมีไฟตัดหมอกฝั่งนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมเป็นของตรง part เจ้า Lorinser เขาเลย
ครับ
ก็สภาพใสสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมอีกหนึ่งจุดเลยเมื่อกี้ขนาดเราไล่ไปแล้วว่ามันเยอะแล้วนะ
ครับ
ผมยังลืมไปเลยนะว่าไฟมุมเขาเนี่ยเป็นไฟมุม US spec เช่นกัน แล้วก็เบิกมาใหม่ด้วยนะ
ครับ ครับ
สภาพไฟเขานี่คือบอกเลยว่าสวยงามใหม่มากๆเลยนะครับผม
ครับ
เห็นไหมมุมส้มนี่สวยงามมากๆเลยนะครับผม
ครับ
อีกหนึ่งอย่างเมื่อกี้ก็ลืมบอกอีก เห็นสดจัดทรงมาหล่อๆอย่างนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นสปริง
ครับ
H&R เบิกมาใหม่ด้วย
โอ้โห
บอกเลยนุ่มนวลหล่อ
แค่ฟังเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าคุณไปทำเองไปโอ้โห
โอ้ยแสนเราไม่อยู่นะ
ไม่อยู่เอาง่ายๆคุณมีตังค์คุณหา part พวกนี้ได้ไหม
คือ
หายากนะ
part หายาก ล้อหายาก พวกชุดปั๊มเบรกช่วงของที่จะเปลี่ยนไปใหม่ แม้กระทั่งเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมทำให้เหมือนคันนี้มองทะลุ
ทะลุนะครับ
แน่นอนนะครับผมนี่
แต่อันนี้ part เขาติดรถมาตั้งแต่วันป้ายแดงนะอย่าลืมนะ
ใช่ part เขาสวยมากด้วยนะ
ครับ
ล้อแม็ก AMG แท้ 2 ชิ้นนะครับผมสภาพล้อแม็กก็สวยงามมากเช่นกันนะครับผมแล้วก็ดอกยางพร้อมใช้งานเลยนะนี่เห็นไหมจัดทรงมา H&R บอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับผม
ครับ
ด้านข้างฝั่งนี้ Elegant อยู่ครบๆเช่นกันนี่ part ด้านล่างที่เป็น Lorinser นะครับผมเห็นไหมคีบหล่อๆเลยนะครับผม
ครับ
มาต่อกันที่ภาษีคันนี้นะครับเป็น 10 เมษายน 2567 นะไหนๆป้ายภาษีนี้มันจะเห็นชัดหน่อยพี่ก๊อฟขอหน่อยเลยดีกว่าจะให้คุณผู้ชมดูว่านี่
ครับ ครับ
WDB ก็คือเป็นโค้ดขึ้นต้นของ Mercedes-Benz
ครับ
202 ก็คือ body ตัวนี้คุณผู้ชมดูนี่เลย
ครับ
028 เป็นไง บอกเลยว่ารถแท้แน่นอน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูต่อเลยดีแล้วกันนะตรงนี้นะลาดตัวท้ายเขาเนี่ยคือ 5703 นี่
ครับ
VIN code ที่ผมเช็คมาให้ 5703 นี่เป็นไง C280 แท้ๆนะครับผมสีภายในสีภายนอกตรงตามนี้เลยนะ แล้วก็รถเป็น Elegant Package แท้ด้วย
ครับ
โหแค่นี้ก็กินขาดแล้ว
ครับ
บอกเลยว่าคุณผู้ชมลองถ้าไปหา 20 บางคนอ่ะแล้วถ้าแบบไปหา C ตัว 20 เอ้ย C 220 มา ที่เราบอกไปเมื่อกี้แล้วทะลุแน่นอน
ครับ
มาต่อกันเลยนะครับผมนี่กระจกด้านข้างฝั่งข้างซ้ายเห็นไหมสีเขียวฟิล์มเขาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับตัวลมดำข้างบนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มงอเลย ก็สภาพสวยงามเลยนะ
ครับ
คิ้วด้านข้างโครเมียมเงาสวยงามตัวคิ้วเขาแนบสนิทเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่เป็นด้านล่างที่เป็นครีบด้านหลังของเจ้าตัว Lorinser แท้เขาก็สภาพสวยงามเลยนะครับผม
ครับ
ด้านหลังนี่เป็นไงที่บอก H&R จัดทรงมาเนี่ยหล่อมากๆเลยนะ แล้วก็ล้อ AMG แท้ 2 ชิ้นเขาก็สภาพสวยงามเลยดอกยางพร้อมใช้งานครับ
มาต่อกันที่บั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชม
ครับผมนี่ก่อนอื่นเลยเห็นไหมไฟท้ายอันนี้คุณผู้ชมก็อาจจะแบบก็ไฟท้าย 202 ใช่ไหม
ครับ
นี่ดูตรงนี้สิเป็นไงได้เลน smoke ด้วยนะ
ครับ
บอกเลยว่าไฟท้ายที่เป็น smoke ของเจ้าตัวนี้หาไม่ง่ายนะครับผม
ครับ
C280 โครเมียมเงาอยู่ทุกตัวสอนเลย และเป็น 280 ย้ำนะครับว่าแท้นะไม่ใช่เพิ่มพลังมานะครับผม
ครับ
โลโก้เบนซ์โครเมียมเงาสวยงามเลยแล้วนี่ Lorinser เป็นไงติดท้ายมาให้ด้วย
เป็นไง เฟี้ยวเลยอ่ะ
เข้ากับชุด part เลยนะครับผมแล้วก็ไฟด้านขวาเป็นเลน
ครับ
smoke ของเขาก็สภาพสวยงามเลย แล้วก็โครเมียมใต้ไฟเห็นไหมสภาพสวยงามมากๆเช่นกันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับผม
ครับ
ก๊อปก้มต่ำลงมาด้วย นี่ดู part AMG เขาสิข้างหลังนี่ที่เป็นตะแกรงเห็นไหม
อันนี้ข้างหลังเป็น
ผมบอก
Amg เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ Amg ขออภัยครับผม Lorinser โอ้สับสนสับสน
มึงก็บ้าแล้ว
เป็น part Lorinser แท้4ชิ้นรอบคันก็ด้านหลังดู
ครับ
part ด้านหลังนี่เป็น Lorinser นะครับผมเห็นตะแกรงของเขาไหมสวยงามมากๆเลยนะ
ครับ
ปลายท่อ Lorinser เช่นกัน
โอ้โหมันครบว่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกพี่กอฟไปเพราะว่าเจ้าของเก่าเขารูปให้ผมดูมันก็คือเป็น Lorinser แพ็กเกจอ่ะ
ครับ
มันเหมือนแบบเป็น full Lorinser แพ็กเกจจากนอกมาเลยอ่ะมันถึงได้ครบรอบคันขนาดนี้นะ
ครับ โอ
อ่ะ
้
ห้องสัมภาระกันต่อบ้าง
ครับ
นี่เป็นไงก็คือโล่งๆสะอาดตาเลยนะครับผมพรมเดิมเขาถือว่ายังขาวสะอาดนะแล้วก็
ครับ อุ้ยหอมอ่ะ หอมอ่ะ
ใช่ก็คือแบบพี่ก๊อฟต้องลองเข้าไปนั่งข้างในต้องบอกเลยว่าคันนี้ภายในหอมมาก
ได้กลิ่นมาเลยอ่ะ ครับ
เจ้าของก็รักษาดีมากเลยนะ แล้วก็นี่เลยล้ออะไหล่เดิมยังอยู่นะครับผมตรงหลุมพลาสติกเดิมเขาก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
มาข้างบนนี่เลยก็ว่าสามเหลี่ยมฉุกเฉินเห็นไหมก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยครับ
มาต่อกันที่ด้านฝั่งเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นรหัส M104 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,800 ซีซี 6 สูบแบบเลี่ยงเลย
104 นี่มันอยู่ในปาวาน S280 นี่หว่า
ใช่แล้วแล้วคิดดูสิมาอยู่ใน body เนี้ยบอกเลยนะผมได้ลองขับนะผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่แบบสุดยอดเทคโนโลยีในยุคนั้นแน่นอนเพราะว่ามันขับแรงมาก
ครับ
แล้วมันได้ความนุ่มนวลสไตล์รถ6สูบเลย
ครับ
คุณผู้ชมลองขับนะถ้าไม่นับความโอโถงตัวอย่างของเจ้าปาวานเขานะผมบอกเลยว่าคันนี้น้องๆปาวานเลย
แล้วเขาบอกเลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้มากับเขามาตั้งแต่เกิดเลยนะนี่คือเครื่องเดิมของเขาเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าที่เวลาเราเช็ค VIN code เนี่ยเลขเครื่องถ้าเป็นของเดิมกับตัวรถมานะ
ครับ
ใน VIN code เขาจะบอกด้วยซึ่งก็เครื่องตัวนี้ยังตรงกับใน VIN code
โอ้โห
คือเครื่องเดิมแท้ๆจากโรงงานมาเลย
โคตร rare item เลย และรถคันนี้นะครับไม่เคยผ่านแก๊สนะครับวิ่งน้ำมันล้วนนะครับรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ครับผมนี่พี่ก๊อฟอยากให้ดูอีกจุดหนึ่งเลยเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยมันโม้หรือเปล่าต้องบอกว่าแผ่นเพจตัวนี้แผ่นคู่ตัวของเขาตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมไปหา202 ถ้าไม่ใช่028คุณผู้ชมจะหาจากไหนเพราะแผ่นเพจบอกนี้อันนี้บอกเลยว่าถ้าเป็น
ครับ ครับ
ตัวที่เป็น220ทั่วไปอาจจะหาง่ายนะ
ครับ
แต่ที่เป็น028ที่เป็นรหัสของเจ้า280เขาเนี่ยจะหาได้ยังไงถ้าไม่ใช่ของแท้ของเขา
ถูกต้อง
แล้วก็นี่เลยดูกันความร้อนของเขาสิเห็นไหมก็สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับมือเดียวไม่พอ rare item ไม่พอยังเป็นภายในสีเบจอีกนะครับ
แล้วเป็นภายในที่สีเบจที่ต้องบอกเลยนะว่าสวยมาก
ครับ
หอมมาก
ครับ
ครับผมนี่เริ่มข้างบนเลยเห็นไหมหนังบุนุ่มข้างบนของเขาสภาพหนังสวยงามเลยนะครับผมดูลายไม้ของเขาสิต้องย้ำนะว่านี่คือไม้แท้นะ
ครับ
เห็นไหมยังคงเงาสวยงามมากๆนะครับผมไม่มีแตกหักร้าวเลยนะหนังด้านข้างเขาก็ยังคงขาวสะอาดเช่นกันช่องลำโพงไม่มีแตกหักเลยช่องใส่ของมีให้ขาวสะอาดเช่นกันนะครับผมดูแม้กระทั่งผมข้างเขาสิเห็นไหม
ครับ
นี่ขาวสะอาดมากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผม
แล้วคุณผู้ชมดูนี่ก่อน
ครับ
รู้ไหมนี่อะไร นี่คือตัวปรับเบาะไฟฟ้า
ใช่
ซึ่งผมกับน้องอุ้มนะครับบอกกับคุณผู้ชมหลายๆคลิปนะครับ W202 นะครับต่อให้เป็นตัว Elegant ด้วยกันก็จริงสเปคในบางประเทศของเขาไม่มีเบาะไฟฟ้านะ
ใช่เพราะว่าคุณผู้ชมลองไล่ย้อน202ล้านเราดูได้เลยบางคันไม่ใช่ปรับไฟฟ้าก็มีนะ
ครับ ใช่
อ่ะพี่ก๊อฟกระจกข้างหน่อยครับ
แต่คันนี้ไฟฟ้านะลืมโทษที
ใช่ อ่ะนี่กระจกข้างลง
ครับ
ขึ้น นี่ลื่นๆนะครับผมอ่ะลงอีกทีนะเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าอีกทีนะครับผมกระจกข้างนะครับไปทางซ้าย ทางขวา ขึ้น แล้วก็ลงครับผมนี่ใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งนะครับดูสภาพเบาะเธอนะครับสีเบจเห็นไหมครับโอ้โห
สวยมาก
สวยมากนะครับสมกับเป็นรถมือเดียวไหมครับดูสิครับ
ใช่แล้ว มาระบบไฟฟ้ากันเลยนี่เดินหน้า
ครับ
ถอยหลังนี่เป็นไงแล้วก็กระโดดข้างหน้าขึ้น ลงกระโดดด้านหลังขึ้น ลงพนักพิงขึ้น ลงหัวหมอนขึ้น
โอ้มีหัวหมอนอีก
ลงครบทุกทิศทางไหมเล่านี่
ครับ
C-Class นะครับ
และอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ารถคันนี้เปิดมาภายในหอมมาก
ใช่
หอมจริงๆนะครับอ่ะเจอกันที่ด้านคอนโซลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับช่องแอร์ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ใช่แล้ว
คอนโซลทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่ครับผมดูแม้กระทั่งลายไม้ตรงคอนโซลหน้าคันนี้เห็นไหมลายไม้เขาก็เงาสวยงามมากๆเช่นกันนะและย้ำว่าเป็นไม้แท้ด้วยนะครับผมไม้เขาสวยงามเลยช่องแอร์ตรงกลางนี่สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมปุ่มก็อยู่ครบถ้วนเลยไม่มีลอกนะแอร์ตรงกลาง control อยู่ครบๆเลยนะครับผมวิทยุคันนี้ได้เป็นของ Sony Export มานะครับผมก็เครื่องเสียงดีนะครับตรงกลางนี่มีช่องใส่ของมาให้นะแล้วก็นี่หัวเกียร์เป็น
ครับ
Elegance แท้โรงงานนะครับผมก็สภาพหัวเกียร์เขาสวยงามมากๆเลยนะ
ครับ
ตรงกลางนี่ปุ่มพวก control กระจกยังสภาพสวยงามเช่นกันดูลายไม้คันนี้นะคือไฮไลท์อยากจะให้ย้ำมากเลยลายไม้เนี่ยเพราะว่าเรารีวิวรถตระกูลพวกนี้เยอะมาก
ครับ
ลายไม้พวกนี้บางทีถ้าเกิดเจอไม้ที่มันดูแลไม่ดีที่เคยจะพูดเน้นย้ำเสมอว่าแลกเกอร์แตกหักหมดแน่นอน
ครับ
ดูลายไม้คันนี้บอกเลยว่าเงาสวยเลยนะแล้วก็ตรงกลางนี่ยังเก็บของได้ปกตินะครับผมไม้ตรงนี้เงาสวยงามมากๆเช่นกันเกจที่เท้าแขนเปิดออกใช้งานได้ปกติครบถ้วนเลยครับ
แผงประตูฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชม
ครับผมนี่เลยที่ฝั่งคนขับก็ต้องบอกว่าสภาพเขาสวยงามมากๆเช่นกันหนังบุนุ่งบนสภาพหนังคือสวยงามนะครับผมไม้ตรงนี้เป็นไงแลกเกอร์เงาสวยงามไม้ไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
ปุ่ม control เบาะไฟฟ้าอยู่ครบมือเปิดโครเมียมเงาๆกันเลยช่องใส่ของด้านข้างมีมาให้ขาวสะอาดด้วยนะครับผมด้านข้างล่างนี้ก็ขาวสะอาดมากเช่นกันช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวปรับไฟฟ้าให้ชมกันนะครับ
นะครับเช่นกันนะครับฝั่งนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นกัน
สักครู่นะครับผม นี่ลง ขึ้นนะใช้งานได้ปกตินะครับลงอีกทีนะ
ครับ
ปรับกระจกด้านข้างนะครับไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับเป็นเบาะที่ใช้งานมากที่สุดนะครับแต่ดูสภาพของเธอสิครับนี่คือหนังเดิมจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้โหสวยงามไหมล่ะ
ใช่ สวยมาก
เป็นไงรถมือเดียว
ใช่แล้วมาระบบไฟฟ้ากันต่อเลยนี่เดินหน้า ถอยหลังกระดกหน้าขึ้นลงกระดกด้านหลังขึ้น ลงหัวแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น ลงหัวหมอนขึ้นแล้วก็ลงนี่เป็นไงครบถ้วนกันเลยครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยก็บอกเลยนะครับว่าสวยงามนะครับตัดด้วยลายไม้นะครับเห็นไหมฮะโอ้โห
และลายไม้เขาเงาสวยมากเลยนะ
คือคันนี้มันควรค่าแต่การเก็บเข้าตู้ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับนี่คือสภาพสะสมเลยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ ซึ่งคุณผู้ชมเก็บสะสมไปบอกเลยนะ ไม่ตะขิดตะขวงใจแน่นอนเพราะออปชันเนี้ยคือผมขออนุญาตว่าผมไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นหลักหน่วยด้วย
ครับ ครับ
หรือถ้าไม่ใช่หลักหน่วยก็ 10 ต้นๆเท่านั้นนะสำหรับสเปคนี้รถแท้นะ
ครับ ครับ
ที่มีอยู่ในไทยนะครับผม
ครับ
มาต่อกันที่หน้าจอเลยไมล์เลยนี่บอกเลยเห็นไหมปกติไมล์รุ่นนี้ขี้เกลือขึ้นหมดแล้วนี่หน้าจอไมล์ใสสวยงามมากๆเลยนะครับผมและรถคันนี้วิ่งมาเพียง
ครับ
176,249 กิโลเมตรแท้ๆเท่านั้นเลย
โคตรน้อย
น้อยมากนะครับผมเรายืนยันการันตีว่าไม่มีอาการกรอไหม้เด็ดขาดนะครับ
ครับ ครับ
มาต่อที่กระจกแต่งหน้านะครับผมนี่มีกระจกแต่งหน้านะครับผมไม่มีไฟอย่างนี้มาจากโรงงานนะไฟตรงนี้เปิดออกมาติดครบซ้ายขวาเลยฝั่งด้านซ้ายก็มีกระจกนะครับผมไม่มีไฟมาจากโรงงานเช่นกันนะครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ
ครับผมนี่เลยข้างหลังนะเป็นไงหนังด้านหลังก็สภาพสวยงามมากๆเช่นกันเลยนะครับผมลายไม้แท้ของเขาเงาสวยงามเลยหนังด้านข้างขาวสะอาดนะครับช่องลำโพงด้านล่างนี่สวยงามมากๆนะครับผมไม่มีแตกหักเลยนะ
ครับ
มากระจกไฟฟ้ากันนะครับสักครู่นะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าของเขานี่เลยโล่ง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ ไปต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านโน้นฝั่งโน้นกันบ้างนะครับคุณผู้ชม
มา ต่อกันที่ฝั่งข้างซ้ายเลยขออนุญาตปิดเข้ามานิดหนึ่งเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนนะครับผมนี่หนังข้างบนสภาพสวยงามมากๆเช่นกันลายไม้ด้านข้างเงาสวยงามมากๆเลยนะครับผมมือเปิดโครเมียมเงาๆกันเลยนะหนังด้านข้างขาวจั๊วะเช่นกันนะครับผมช่องลำโพงข้างล่างไม่มีแตกหักเลยนะ
ครับ
มากระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้นเป็นไงลื่นใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม
ผ้าหลังคาเธอนะครับสวยงามนะครับไฟติดอีกนะครับโอ้โหครบจริง
โอ้ขาวมาก
จั๊ว
ใช่แล้วจั๊วขาวจั๊วขาวจั๊วเลย
ครับ
มาต่อกันที่พนักพิงด้านหลังนะครับผมเป็นไงพนักพิงเขาก็โหสะอาดมากเช่นกันนะ
ครับ
หนังอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยแม้กระทั่งตัวรองก้นเองเนี่ยก็สภาพขาวสะอาดมากๆนะผมหนังไม่มีขาดไม่มีปีเลยนะแล้วก็คันนี้นี่มีที่เท้าแขนมาด้วยนะครับผมนี่ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม
ครับ ครับ
มาพี่ก๊อฟมาต่อกันที่ด้านหลังนี่จะให้ดูว่าหัวหมอนเขาก็คงใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับนี่และต้องบอกว่าออปชันนี้ก็คือม่านหลังไฟฟ้าเนี่ยในเจ้าตระกูลนี้ก็ไม่ได้มีทุกคันเช่นกันนะ
ครับ ไม่ได้มีทุกคันนะครับไม่ได้มีทุกคัน
คันนี้มีให้แล้วยังคงใช้งานได้ปกติเป็นไงลื่นๆด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าครบถ้วนมาก
ครับ โอ้มันครบ จริงๆคันนี้
ครบมาก
ใจสั่นเลยมือสั่นเลยเห็นไหม
<laughs>
ข้างนอกสวยไม่พอ เข้ามาข้างในอย่างที่บอกว่าหอมแอร์เย็น
โอ้เย็นมาก
นั่งดี ผ้าหลังคาสวยมุมมองทุกอย่างสวยงามสะอาดตาไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลย
ใช่
โอ้โหดูดิ
เนี่ยคือแบบมองอะไรแล้วมันเจริญตาไปหมดเลยนะ
ใช่
ลายไม้เงาสวยๆหน้าจอไม่มีขี้เกลือคอนโซลไม้ตรงกลางสวยงามแล้วก็นี่ วิทยุก็พอนะ
โอ้โห
เนี่ย
ดูดิ
เครื่องเสียงก็โอเคนะเครื่องเสียงดีเลยนะ
นี่มันคือรถเบนซ์ปี 97 ที่เป็น rare item มันงามขนาดนี้นี่เอง
ใช่
ถามคุณผู้ชมหนึ่งคำก่อน สมมุติว่าไปเจอรุ่นเดียวกัน เช่นกัน E 280เหมือนกัน จะได้เป็นมือเดียววิ่งน้อย แล้วได้สภาพแบบนี้ไหม
ก็ที่ผมบอกคือ
วัดกันนะ
ที่เคยเห็นแบบมานานแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบหลักปีแล้วคันนี้เคยเห็นนะขายข้ามสองมา
เออ เออ
แล้วบอกเลยว่าผมกล้าพูดเลยสภาพไม่ถึงครึ่งคันนี้
เออ
ภายในก็ต้องมีไปทำต่อแน่ๆ แล้วคันนั้นที่เคยเห็นเป็นสีเทา
เออ
ภายนอกสีก็ไม่สวย
โอ้โห
รถเดิมสนิท แต่คันนี้มีของแต่ง
อืม
รอบคันเลยนะ part แท้ Lorinser รอบคันเนี่ยล้อ Amg แท้อีก แล้วก็มีไฟแท้ไอไฟที่เป็นไฟ US spec ที่เป็นไฟเบิกใหม่ ไฟท้าย
อ่า
smoke อ่ะไล่ให้ฟังอีกทีเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็มีสปริงโหลดที่เป็น SNR แต่คุณผู้ชมเห็นไหมตอนเนี้ย
ครับ
ช่วงล่างแม่งนุ่มมาก
ครับ
เหลือเชื่อกับ look ภายนอกเลยนะบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยโหลดเตี้ยมันต้องแบบแข็งกระด้างนะ
ใช่
ผมกล้าท้าจับมานั่งเลย
อ่า
มันไม่กระด้าง
ครับ
ผมให้มันไปทางที่มันเป็นนุ่มแบบนุ่มหนึบอ่ะ มันจะมีแข็งกว่ารถเดิมขึ้นมาเพียงเพราะแค่ล้อเลย
อ่า ครับ
แต่ตัวสปริงเนี่ยพอเขาจัด fitment เตี้ยลงมา แต่เฮ้ยมันกลายเป็นว่าผมว่าการเด้งของเขาหรือว่าการซับแรงการสั่นสะเทือนของเขาอะใกล้เคียงเดิมมาก
ครับ
จะต่างกันก็คือแบบโหผมว่ามันน้อยอะ
ครับ
จนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยรถทรงหล่อๆอย่างนี้ก็ขับนุ่มได้นะ
ใช่
นี่คลิกได้ดูเลย
อุ้ย280อู้ดูวิ่งดิอุ้ยอุ้ม แม่งพาเหวียวเสียวเอ้ยอุ้มอุ้ม โอ้
บอกเลย
เชี่ย <laughs> ไม่รู้จะพูดไงเลย
บอกเลยว่ารถปี 1997 คันนี้
เออ
ไล่แดดรถใหม่รถได้เนี่ยคาดิยานะไล่กินรถป้ายแดงได้เลย
เออ
อัตราเร่งมานี่คือแบบหูย
โอ้โหมัน
มันคือมันดึงดีอ่ะดึงดีมากด้วยแล้วก็มันไม่ใช่ดึงดีอย่างเดียวนะที่ผมบอกว่าด้วยความที่ว่า feel ของเครื่องอ่ะมันก็คือเครื่องแบบของตัวเจ้าปาวานเขาใช่ไหม
ครับ
เวลาขับที่ผมบอกเลยถ้าคุณผู้ชมปิดตานะให้นั่งจับให้นั่งในรถนะไม่ได้แบบปิดตาไม่ให้ขับนะปิดตานั่งเนี่ย
ครับ ครับ
บอกเลยว่ามันใกล้เคียงปาวานมาก
ครับ
อาจจะแค่ตัวถังที่มันเล็กลงกว่าแต่ว่าเวลานั่งแล้ว feel ของเครื่องเขาอ่ะ
ครับ
คือมันเป็นหกสูบที่นุ่มอ่ะแต่ก็พอมาอยู่ใน
ครับ
body นี้ด้วยมันนุ่มและมันบวกแรง
ครับ
เพราะว่ามันอยู่จาก body ใหญ่ๆอย่างนั้นมาอยู่ใน body size เนี้ย
ครับ
ก็อัตราเร่งเนี่ยบอกเลยว่าขับมันมากดีมากและเครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์มากเช่นกัน
ครับ
เกียร์เปลี่ยนนุ่มปกติทุกอย่างครับผมเมื่อกี้คลิกได้ชมแล้วก็คือเปลี่ยนปกติเลยแล้วก็เราคาร์ล้อต่ำๆแบบนี้เกียร์ก็เปลี่ยนปกติเช่นกัน
ครับ
ความสมบูรณ์ช่วงล่างก็ไม่มีเสียงกุกกาครับผมถือว่าแน่นเลยแล้วก็ feel ของเขาอ่ะผมให้ถ้าความนิ่มเดิมของเขาคือ 100%
ครับ
ผมให้คันนี้อยู่ป้วนเปี้ยนประมาณ 95 เลยอีก 5% ผมหักแค่ล้อเลย
โอ้โห ครับ
ประมาณนั้นเลยอ่ะสปริงเนี่ยคือมันน้อยน้อยมากที่แบบแข็งกว่าเดิมอ่ะบอกเลยว่าน้อยมาก
และคันใดนะครับที่กำลังหาเก็บรถสะสมรถยุค 90 ผมบอกเลยนะครับคันนี้เข้าตู้ได้เลย
จริง
นะครับ
คันนี้คือถ้าคุณผู้ชมบ้านเนี่ยมีห้องกระจกอยู่แล้วใช่ปะ
ครับ
ขับไปเลยจอดโชว์เด่นสง่าเลยหรือถ้าบางคนสายชอบแบบเสาร์อาทิตย์ไปนั่ง
ใช่
car ไปงาน meeting car coffee เลยอย่างเงี้ย
ครับ
อยากได้สำเร็จรูปสักคันไม่อยากเสียเวลาในการปั้นก็เอาคันนี้เข้างานได้เลยพอเข้างานเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมเปิดกระโปรงโชว์เลย
จบ ครับ
ก็ที่บอกในระหว่างรีวิวเมื่อกี้แล้วว่าถ้าคนเล่นรุ่นนี้มีเหวอ
ครับ
มายังไงนี่อีกที
เป็นไงครับระวังครับระวังครับอุ้มระวังครับโอ้โห
เห็นปะคือกดมันเป็นมา
มันมาเหอนะครับ
เหวอคือแบบถ้าคุณผู้ชมเคยขับรุ่นนี้ที่เป็น M ตองหนึ่งนะบอกเลยลบภาพได้เลย
ครับ
ต่างเยอะมากต่างทั้งตัวเครื่องยนต์เองทั้งแบบหลายๆสิ่งที่มันจะต้องแบบไปรองรับน้ำหนักของตัวชุดหน้าเขาใช่ไหม
ครับ
มันทำให้บางอย่างมัน firm ขึ้นนะ
ครับ
กลายเป็นรถขับดีแบบรถแบบเกาะแบบเกาะจิกเลยอ่ะอีกทีนะโล่งๆนะ
โอ้โห
เนี่ยดูดิจะกดกี่ทีมันก็มา
คุณนี่ present ความแรงเขาเหลือเกินเลยนะคันนี้เนี่ย
อุ้ยมันชอบ
มันแรงจริงมาดูดิโอ้โห
ดูดิ แล้วดูดิเนี่ยผมกดเนี่ย
ดูดิ
นี่เบรกแรงเบรกแรงนะพวงมาลัยนิ่งกริบไม่มีสั่นเลย
ศูนย์ตรงนะครับ ครับ โอ้โห เฟี้ยวเลยนะครับผมบอกเลยนะครับหายากนะครับราคาผมเปิดสายไม่แน่นอน สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับจากรถคันนี้นะครับโอ้โหบรรยายก็แทบจะให้หมดเลยเนี่ย
ครับ
รถมือเดียว
ใช่
ไม่น้อยเป็น
ใช่
E280 แท้ๆไม่ใช่รถย้ายของเมืองไทยมีแค่ไม่กี่คัน
ใช่แล้ว
และที่มันเป็น part แต่ง Lorinser มาแบบนี้จากโรงงานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เคยเจอ
คันแรกสำหรับผมคือคันนี้คันแรก
ใช่ ไม่เคยเจอเลย
ใช่
สเปคคือเป็นรถตัวนอก
ใช่ครับ
ของแต่งล้อ AMG ปั๊ม AMG จานอีก
สปริงโหลดอีก
โช้ค โหลดสปริงโหลด H&R อีก
ภายในสวยงามงี้
ไฟมุมส้มอีกจากอเมริกาอีกอุ้ยไฟท้ายลมควันแต่งโอ้ย เละเทะหมด
เยอะมาก
ผมบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับในราคาที่ผมกำลังจะเปิดให้กับคุณผู้ชมในราคานี้ณวันนี้ปัจจุบันนี้ผมถือว่าถูกมาก
ครับ ใช่
ต่อไปคุณผู้ชมหาราคานี้อีกไม่ได้แน่นอน
ใช่แล้ว
และผมพูดกับคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลย
ครับ
E280 รถมือเดียววิ่งน้อย C280 รถมือเดียววิ่งน้อยสเปค
C C C
Lorinser แบบนี้ผมหาไม่ได้เลยครับ
ก็ถ้าผมคุณผู้ชมพาคันนี้ไปผมคงหาให้ไม่ได้แล้วจริง
คุณจะไปหาจากไหน ก็อย่างที่ผมบอกว่ามีแค่หลักหน่วยหลักสิบ
ๆใช่
จะไปหาจากไหนแล้ว
ใช่
ที่มันเป็นรถมือเดียวแล้ววิ่งน้อยแบบนี้
แล้วรถแท้ด้วยนะต้องย้ำเสมอนะว่ารถแท้ด้วยนะ
ใช่ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยขายรถที่เป็นรถย้ายของมา
ใช่
อยู่ที่ตอนนั้น 200,000 เท่าไหร่
ถ้าคันนั้นจะไม่ผิด239
239
แล้วของแต่งน้อยกว่าคันนี้เยอะนะ
ใช่ คันนี้ผมให้คุณผู้ชม 259,000 พอไหมอ่ะ
อุ้ยผมว่าถูกแล้วนะ เอาแค่ตัวถังแท้ๆเนี่ยไม่มี
<laughs>
part เลยนะเดี๋ยวนี้ในตลาดถ้าเจอนะที่ผมเคยเจอล่าสุดแต่ไม่ใช่คันนี้นะก็ขายข้าม200,000แล้วนะ
ได้ 259 ขออนุญาตไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียว
ครับ
นะครับเหมือนคิวพวก1602ต่างๆนะครับถ้าใครโทรก่อนจองก่อน
ใช่ ได้ก่อน
มีสิทธิ์ก่อนได้ก่อนอีกเช่นเคยมาชนกันหน้างานก็อย่าว่ากัน
ครับ
รับนัดทุกเจ้าทุกเจ้าเหมือนเดิมนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ครับ
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ